สวัสดีมากครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปนะครับในส่วนของสิ่งที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็ วันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลที่ยืนยันอะไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากนักนะครับผมแต่ว่าเราก็พอที่จะคาดการณ์ได้อยู่นะครับผมว่าจะมีอะไรเข้ามาไหมนะครับว่าจะจะมีอะไรที่แบบ หลุดเข้ามาให้เราได้เปิดได้เล่นกันนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาไล่เช็ค ในส่วนของข้อมูลกันดีกว่านะครับผมโอเค อ่ะตรงนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของวันที่สิบเจ็ดนะครับที่เขาแจ้งมานะครับผมแล้วก็วันที่ห้านะครับผมไม่ใช่สิวันที่เจ็ด สองครั้งเนาะนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดณตอนนี้นะครับย้ำว่าณตอนนี้ของเว็บโคนามินะครับที่มีข้อมูลในส่วนของตัวเกมนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เขาปล่อยออกมานะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยละกันนะครับผมส่วนแรกที่มีการยืนยันแล้วแน่นอนนะครับผมก็จะมีในส่วนของ การอัปเดตเวอร์ชันนะครับผมการอัปเดตเวอร์ชันนะครับผมก็นี่ครับนี่อันนี้ปล่อยมาแล้วนะครับผมทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับผมก็เหมือนกันนะครับผมนี่ รายละเอียดอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับผมระหว่าง iPhone กับ Android นะครับผมนี่ ดูนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างมากนะครับผมก็เขาบอกว่านะครับผม important นะครับผม important นะครับผม inform นะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยบอกว่าจะอัปเดตจากเวอร์ชัน ห้าจุดสามจุดศูนย์ นะครับกลายเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่จุดศูนย์ นะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ ยี่สิบ นั่นเองครับทุกคนก็ปิดอัปเดตแน่นอนครับวันพรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวอัพไว้ด้วยแล้วกันนะผมก็เตรียม Wi-Fi Wi-Fi Network นะครับ to download นะครับนี่เขาบอกนะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานี้ไม่แน่ใจว่าเพิ่มเยอะหรือเพิ่มน้อยนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เกือบสองจิกเข้าไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า จิกนะครับผมในส่วนของตัวเกมนะครับตรงนี้ก็เตรียมพื้นที่ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ อยากโหลดอยากเล่นนะครับก็เตรียมไว้อัพด้วยแล้วกันนะครับผมก็เนี่ย แน่นอนครับคุณจะได้เพิ่มมาอีกนี่นะครับผมข้อมูลตัวเกมจะเพิ่มขึ้นอีกแน่นอนครับนี่ตรงนี้นะครับผมก็จะมีการบอกเนาะนะครับผมว่าให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับผมอ่ะ แล้วก็มีการแจกด้วยนะครับผมในส่วนของ อ่าบอลดำหนึ่งลูกนะครับผมก็จะเป็นการทดแทนตามปกตินะครับผมที่เราดาวน์โหลดนะครับเปลี่ยนเวอร์ชันก็จะแจกบอลดำหนึ่งลูกนั่นเองนะครับผมก็จะเป็น new update นะครับเวอร์ชัน ห้าจุดสี่จุดศูนย์ นั่นเองนะครับ coming on นะครับผมวันที่ ยี่สิบทับศูนย์ห้า ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็แจกแน่นอนครับ Special Agent นะครับผมก็คือ Black Ball หนึ่งใบนะครับผมตรงนี้นะครับผมอ่า and open นะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตนะครับผมโอเคเนาะนะครับผมอ่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าอัปเดตวันเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  support add user download to ยี่สิบสาม อ๋อ น่าจะน่าจะแจกบอลเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม นะครับผมถ้าไม่แจกวันพรุ่งนี้เนาะนะครับก็วันพรุ่งนี้เนี่ยมีการอัปเดตแน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมไปอัปเดตที่ App Store หรือว่า Play Store ก็ได้นะครับใครที่ใช้ iOS หรือว่า Android นะครับก็รอวันพรุ่งนี้เขาจะปล่อยตัวอัปเดตมาให้นะครับผมก็รออัปเดตกันด้วยละกันนะครับโอเคตรงนี้ยืนยันไปแล้วนะผมว่ามีการอัปเดตแน่นอนครับทุกคนโอเคไปต่อครับ อ่ะอันนี้มีอะไรไหม อันนี้เป็นฟุตบอล PES สองพันยี่สิบไรนี่ครับผมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับผม โอเคอ่ะตรงนี้ผ่านไปครับ มาต่อกันที่ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น eFootball Open Week นะครับตรงนี้ไม่น่าจะ มีอะไรที่แปลกใหม่เนี่ยผมอันนี้น่าจะเป็นของเดิมเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมที่มีการรายงานนะครับ ก็ไปเล่นให้จบซะนะครับในส่วนของ Match Day หรือว่า eFootball Open อ่า eFootball Open Week นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็จะเป็น This Week Match Day Overview นะครับผมก็เหมือนเดิมครับตรงนี้ ก็มีช่วงเวลาให้เล่นนะครับผมตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะครับเวลาก็ตามนี้นะครับทุกคนโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพิ่มเติมมาประมาณนี้นะครับในส่วนของ This Week Overview นะครับผม ตรงนี้เป็นของอาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับผมในส่วนของตรงนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของสิ่งที่คาดการณ์กันได้ได้เรียกได้ว่าคาดการณ์กันได้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ อ่าแพ็คนะครับผมแพ็คที่จะเข้ามานะครับผมก็จะมีในส่วนของแพ็คนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเข้าให้ดูเป็นแบบสดๆกันเลยแล้วกันนะครับโอเคอันนี้เป็นเว็บเว็บเว็บของ อ่า PES Master นะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมสิ่งที่จะถูกปล่อยเข้ามาในอาทิตย์นี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับมาดูกันที่ฟีเจอร์นะครับนี่ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือมาแน่นอนนะครับผมก็คือเนม่านะครับลุยส์ ซัวเรสอาริซอนนะครับเรซี่นะครับผมมาครีทยานนะครับมิลิกนะครับโกดาโดนะครับ แล้วก็ในส่วนของนักเตะเหล่านี้ก็จะมาแน่นอนครับนี่คูบวกคูบินี่ครับผมมาหมดนาชงนาโชนะครับผมโอเคตรงนี้เนี่ยจะมาวันพรุ่งนี้นะครับผมในส่วนของการ์ดเขียวนะครับผมก็คือ Player of the Week นั่นเองนะครับผมนี่ สิบเอ็ด คนเนี่ยมาวันพรุ่งนี้นะครับผมอ่าเขาก็แจ้งอยู่ว่าเนี่ยนะครับเห็นไหม เมย์นี่ครับผมยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็มาแน่นอนนะครับทุกตัวเลยตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวค่าพลังก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้เนี่ยเพราะว่าให้แอดเคเนี่ยรีวิวไปแล้วนะครับผมในส่วนของค่าพลังนะครับโอเคอ่ะ และอีกสี่ทีมนะครับที่จะเข้ามาในวันจันทร์เนี่ยผมก็น่าจะไม่พ้นเนื้อมือของ สี่ทีมนี้เนี่ยผมก็จะมีเชลซีนะครับผมในส่วนของแมนซิตี้นะครับบียอนเรอัลนะครับผมแล้วก็ในส่วนของผีแดงยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเข้ามาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็น่าจะมาแน่ๆนะครับอือหือ เรียกได้ว่าหน้าตาเนี่ยหน้าใหม่หลายคนนะครับในส่วนของแพ็คผีเดี๋ยวจะมารีวิวให้นะครับก็จะมีเอดิสันคาวานี่ครับปอป็อกบาฟันเดอร์บีกนะครับผมหรือว่าจะเป็นวานบิซาก้ารุกชอลินันเลิฟดีนเฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็กรีนวูดครับในส่วนของผีแดงนะครับผมในส่วนของเบียร์เรลก็นำทัพด้วยแดนนี่ปาเรนโคนะครับผมอาเซนโจ นะครับ อาร์บีโอนนะครับผมอืมก็มีหลายคนนะครับผมโกมงโกเมสนะครับผมเจอราร์ดโมเรโนนะครับในส่วนของแมนซิตี้ครับก็นำทัพด้วยเดอะบรอยเช่นเคยนะครับผมก็เดอะบอยราฮิมสเตอริงนะครับบูโน่เฟอร์นันเดสกุนโดกันคายวอลเกอร์ฟิลโฟเดนจอห์นสโตนนะครับแล้วก็ ชิเชนโกนั่นเองนะครับผมในส่วนของแพ็คเชลซีเนี่ยผมก็จะมีเอ็นโกโลกองเต้นะครับจอร์จินโยนะครับเตโกซิมวานะครับผมโควาซิตฮาคิมซีเยกเบนชิเวลนะครับเมสันเมาส์แล้วก็แดเนียลเจมส์นั่นเองนะครับผม ไม่ใช่แดเนียลเจมส์สิรีดเจมส์นะครับรีดเจมส์โอเคอันนั้นเป็นของผีแดงนะครับขอไปด้วยละกันนะครับ โอเคอันนี้เป็นของ อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็วันจันทร์หน้านะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าห้าแพ็คแล้วนะครับถ้าพูดถึงในส่วนของ ตำนานล่ะตำนานจะเข้ามาไหมนะครับในส่วนของ ตำนานบาซ่านะครับอันนี้ก็จะมีเนมาร์โรมาริโอนะครับที่ปล่อยข้อมูลเข้ามาให้เราดูซึ่งก็รายงานไปแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยนะครับผมอ่ะ ตรงนี้นะครับผมอ่ะ ก็มาดูที่ตรงนี้สินะครับตอนนี้หน้าตายังไม่ถูกเพิ่มนะครับในส่วนของนักเตะสามคนที่ถูก ที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมใน Data Pack หกจุดศูนย์ นะครับผมก็น่าจะเป็นในวันพรุ่งนี้นะครับผม อ่ะตรงนี้เว็บหลุดซะงั้นนะครับโอเคมาแล้ว นะก็จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าจะมาแบบเป็น อ่า Popular Vote หรือเปล่านะครับอาจจะจัดอ่าคริสเตียโนมาเนย์มาร์มาแล้วก็โรมาริโอมาเลยในแพ็คเดียวนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้นะครับผมอ่ะ ตรงนี้ก็ต้องรอดูนะครับซึ่งตรงนี้ยังไม่มีการยืนยันแน่ชัดนะครับว่าจะมาวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามาวันพรุ่งนี้รับรองว่าเปิดแน่นอนครับผมสำหรับแพ็คนี้นะครับใครไม่เปิดก็บ้าแล้วนะครับเรียกได้ว่าแบบเป็นแพ็คที่หลายคนรอคอยนะครับไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์โรมาริโอนะครับผมได้ตัวไหนก็คุ้มนะครับสองตัวนี้เนี่ยคือโหดจัดๆนะครับพี่โดก็โหดครับตัวนี้ตันที่หนึ่งร้อยกันเลยทีเดียวครับหนึ่งร้อยหนึ่งเลยนะนะครับผมแล้วก็เนย์มาร์เนี่ยก็ตันที่หนึ่งร้อยหนึ่งเช่นกันนะครับผมเมื่อบูทแล้วนะครับผมนี่เห็นไหม โอ้โหเรียกได้ว่า สุดมากครับหน้าต่ำหนึ่งร้อยครับ เอ เอฟ หนึ่งร้อยโอ้โห พอพ่อแม่งโคตรโหดอะนะครับผมในส่วนของโรมาริโอก็เช่นกันครับ ซี เอฟ ครับหนึ่งร้อยนะครับผมตรงนี้อันนี้เป็นสามตำนานใหม่ที่อ่าเป็นสามไอคอนใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มแน่นอนนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าจะถูกปล่อยแพ็คมาอีกวันไหนเนี่ยอันนี้ยังไม่ยืนยันละกันนะครับผมเดี๋ยวยืนยันไปจะผิดเอานะครับผมเดี๋ยวรอให้มันมาจริงๆแล้วกันนะครับผมให้มันยืนยันออกมาจากเว็บหลักของเขาก่อนนะครับเดี๋ยวพี่แนวมา ยืนยันให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับยังไงแพ็คนี้ก็น่าจะไม่หลุดพ้นไปได้นะผมยังไงเขาก็น่าจะมาแน่นอนนะครับผมเนี่ย เห็นไหม นะครับค่าพลังอย่างโหดนะครับผมนี่ โอ้โห โอเคครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับในวันนี้เนาะในเรื่องของการอัปเดตนะครับในส่วนของการสรุปสิ่งที่จะเข้ามานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับผมซึ่งก็จะมี Player of the Week เข้ามาแน่นอนนะครับส่วนตำนานจะมาวันพรุ่งนี้หรือวันหน้าก็ต้องรอดูรอติดตามกันก่อนละกันนะครับซึ่งตอนนี้ทางเพจยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลว่าจะปล่อยมาวันพรุ่งนี้หรือเปล่านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงนี้ละกันนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็เล่นเกมนี้อย่างสนุกสนานเมามันนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม